ภายหลังเกิดปัญหาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว หลังจากที่ทหารไทยพยายามที่จะล้อมรั้วตามตะเข็บชายแดนเพื่อที่จะให้เป็นกันชนระหว่างพื้นที่ไทยกับพื้นที่กัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องของการวางลวดหนามหีบเพลงเพื่อกันไม่ให้ทหารกัมพูชาหรือคนกัมพูชาเข้ามาลุกที่ในประเทศไทยอีก ล่าสุดเนี่ยก็เกิดปัญหาในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือว่าฝ่ายทหารกัมพูชาเนี่ยได้ สั่งการให้คนกัมพูชาเนี่ยมายั่วยุมาด่า ทหารไทยมาลื้อลวดหนามแล้วก็เอาไม้เนี่ยมาลื้อลวดหนามรวมถึงพยายามที่จะมาสร้างสถานการณ์ด่าทอทหารไทย จนทำให้ทหารไทยเนี่ยเรียกว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็พยายามอย่างยิ่งยวดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่เรียกว่าสงบแล้วก็ยุติลงล่าสุดเนี่ยพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางลงพื้นที่ บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปดูสถานการณ์ที่หน้างาน แล้วก็ยืนยันว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีกองกำลัง บูรพาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่ อย่างไรก็ตามในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันยากไม่เหมือนพื้นที่ทัพที่ 2 แล้วก็ต้องบูรณาการหลายเรื่อง ต้องใช้ความร่วมมือหลายอย่าง สภาพปัญหาของตรง กองทัพภาคที่ 1 ตรงบ้านหนองจานเนี่ยก็ไม่เหมือนกับสภาพปัญหาที่อยู่ในพื้นที่ภาคที่ 2 ตรงนี้ก็อยากให้คนไทยเนี่ยเข้าใจ อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยทาง ตำรวจภูธรสระแก้วเนี่ยก็ได้สั่งการให้หน่วยม็อบเครื่อง หน่วยงาน ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยเข้าไปสกัด เข้าไปอยู่ในประจันบานในพื้นที่แล้วเพื่อไม่ให้ทาง คนกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าเข้ามายั่วยุทหารไทย หรือเข้ามาสร้างสถานการณ์อีก